สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของคุณนะคะ คนที่คุณจากไป คนที่คุณห่างเหิน คนที่คุณเลิกไปนะคะ คือส่องคนรักเก่าได้หมด หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอยู่ในหมวดนี้เช่นกัน แต่ถึงยังไงไพ่นี้นะคะ หมอบอกว่าเป็นคลิปรวมแน่นอนละมันอาจจะตรงกับคุณบางส่วนหรือไม่ตรงเลยนะคะ ดูเป็น guideline นะคะ จะดีที่สุดนะคะ ไพ่นี้เป็น vice versa ได้เช่นกันนะคะ โอเคหมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ไพ่อันนี้ฝั่งคุณนะคะ ชาวธาตุลมอันนี้เป็นฝั่งเขามาดูฝั่งคุณ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุลมนะคะ เดียวกับคุณตุลกุมเมถุนนะคะ มี1ดาบ1เหรียญ1ถ้วย1ไม้เท้า โอ้ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ หรือเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ1เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร1ถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาครบหมดเลยนะคะ ที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ธนูลัคนาธนูก็มานะคะ ไพ่9เหรียญตกตำแหน่งของเจ้าเรือนชะตาของธาตุลมตอนนี้นะคะหมอว่าคุณ รักตัวเอง กลับมาโฟกัสเรื่องตัวเอง แต่ถ้าไพ่2ใบนี้ขึ้นมานะคะ หมอจะตีว่าคุณตอนนี้คุณกำลังปรับเปลี่ยนลุคของคุณใหม่นะคะ บางคนศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆถามว่าทำได้ไหมหมอว่าทำได้ เพราะ1เหรียญมันโยกกันนะคะ คุณกำลังปรับปรุงใหม่ ปรับตัวเองใหม่ ปรับลุคใหม่ หรือแม้แต่ศัลยกรรมไพ่2ใบนี้ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆทำออกมาแล้วสวยนะคะ ไปดูฤกษ์ดูยามเพิ่มเติมอีกนะคะ9เหรียญแปลว่าคุณกลับไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน การรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยนลุคใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง บางคนเริ่มต้นงานใหม่ 4ถ้วยตกตำแหน่งอนาคต คนที่คุณรักเขาก็ไม่รักเราไม่ใส่ใจไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ แต่คนที่เขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา4ถ้วยไหมคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้แหละในด้านความรักแต่คุณ <laughs> ไม่เอานะ ก็จะให้ทำยังไงใช่ไหมท่านลมคะ ก็เราไม่ได้รักกันเนาะ เราไม่ชอบเขายังไม่ถูกใจนะคะ เราก็ ไม่ชอบนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ1เหรียญแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับงานใหม่กับ อะไรใหม่ๆที่กลับมารักตัวเองมากขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะรอข่าวจากคนไกล คนที่จากไป คนที่ห่างเหิน คิดถึงรออยู่นะคะ แต่ดูไพ่นะคะ ดู3ถ้วยยกกัน เป็นความรักที่เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสนุกสนานเฮฮา มีเพื่อนเยอะหรือมีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เขายังเป็น The Fool ตกตำแหน่งความคิดคือไปเรื่อยๆ ไม่ได้ชัดเจนกับใคร ไม่คิดจะ จริงจังกับใครนะคะ เป็น friendly นะคะ คล้ายๆว่าเขายังไม่ได้ปักหลักกับใคร คุณหมอว่าคุณถอดใจ แต่ตอนนี้คุณจะอยู่กับตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเป็น9เหรียญนะ คุณกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลหัวใจตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นมากกว่า มาดูฝั่งนี้นะคะ Devil นะคะ คุณอาจจะคุยกับมังกรลัคนามังกรนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน7ถ้วยเป็นตำแหน่งของเขาด้วยนะคะหมอว่าเขามีตัวเลือกเยอะมีทางเลือกเยอะ หรือคุณก็ได้นะคะไพ่สลับกันไว้เวอร์ซ่าได้ คุณอาจจะคุยกับเขานะคะเขาก็ไม่ประกาศสักที <laughs> ว่าเป็นแฟนกันเป็นเงาของเขาแล้วเขาก็เป็นคนเจ้าชู้นะคะ The Devil นี่เจ้าชู้นะคะ มีคนรักเยอะมี คืออาจจะชอบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว เขายังไม่ได้คิดจะซีเรียสไม่จริงจังอะไรกับใคร หรือเขารอคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมา หรือเขาไปมีคนใหม่แล้ว อาจจะมีความสุขหรือเขามีครอบครัวก็ได้นะคะเพราะสี่ไม้เท้า คุณอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือเขายังพันธนาการกับคนที่เป็นครอบครัวเขาที่ยังตัดไม่ขาดนะคะไพ่พวกนี้นะคะ ขึ้นมาเพราะว่า The Hangman มันติดแงกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับบางคนเนาะนะคะ ที่หมออ่านนะคะ หมออ่านกว้างนะคะ เพราะว่าไพ่มันหลายแบบนะคะหมอคงไปฟัน <laughs> อะไรให้ใครไม่ได้ว่า เป็นของคุณคนเดียว หมอขอดูอดีตที่ผ่านมาของธาตุลมนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา ไม่เป็นไรนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะ1ไม้เท้า1ถ้วย1เหรียญหมอว่ามีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้าหาคุณ แต่หมอจะทำคลิปคนโสดนะคะคลิปต่อไปเนาะหมอคงพูดเยอะไม่ได้เพราะคลิป อันนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ6ถ้วยนะคะ หมอเห็นคุณบางคนวนเวียนกลับไปกลับมานะคะ กลับไปกลับมากับคนเก่าๆ คนที่เคยห่างไปก็ได้นะคะ คนที่ห่างเหินไม่คุยแล้วก็กลับมาคุยอีก แต่มันไม่ได้มีอะไร นะคะ ใหม่ๆเลย The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ คุณตกเป็นเงาของใครมีอะไรนะคะ The Moon คุณเห็นภาพไหมอะเหมือนภาพหลอนภาพนิ่งภาพที่มันไม่ชัดเจนนะเขามีอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคุณ เขา มีความลับเยอะ เขาแอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ หรือเขานึกถึงคนเก่าๆของเขาก็ได้ด้วยนะคะ เหมือนเขารออะไรสักอย่าง แต่ทำแพลนชาวธนูลัคนาธนูความรักของคุณอาจจะอายุต่างกัน หรืออยู่ไกลกัน หรือมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะ แตกต่างกันนะคะ10ไม้เท้าคุณเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับความรัก นะคะ เหนื่อยที่ต้องแบกอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ5ถ้วย หมอเห็นบางคนนะคะ นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ นึกถึงแต่เรื่องเดิมๆ เรื่องใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ในภาพปัจจุบันคุณเห็นไหมคะ คุณก็ <laughs> ไม่เอาก็จะให้ทำยังไงเนาะก็เราไม่ชอบทำยังไงได้ใช่ไหมคะ เด็กถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอายุที่ต่างกันนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมามีความที่แตกต่างกันนะคะ อดีตที่ผ่านมา10ถ้วย คุณอาจจะไปเจอใครที่เขาเป็นมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว หรือเขายังพันธนาการกับคนอื่นอยู่ก็ได้นะคะไพ่ขึ้นมา1ถ้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นครอบครัวแล้วแสดงว่ามีคนใหม่ๆเข้าแทรกความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคุณหรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือแฟนคุณก็ได้นะคะมีความลับกับคุณแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะคะมีคนมาง้อหรือเปล่าคะคนเก่าๆคนที่ห่างไปก็ได้นะคะ5ดาบมีคนที่ทัศนคติหรือทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะห่างกันออกมา เด็กถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนอายุน้อยกว่าหรืออารมณ์เหวี่ยงวีนหรือเราส่องเขาหรือเขาส่องเราก็ได้หรือบล็อกกันไปหรือปิดกั้นหรือมีกำแพงนะคะได้แต่สืบแต่ส่องแต่มองกันนะคะแต่ว่าไพ่พลังงานพวกนี้มันสับสนมันซับซ้อนมันซ่อน <laughs> เงื่อนนะคะคุณอาจจะเจออย่างนี้ก็ได้นะคะธาตุลมค่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ทีนี้หมอขอดูว่าเขาคิดยังไงกับคนธาตุลมบ้าง คนรักเก่าคุณนะคะคนที่ห่างไป คนที่จบไปหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้หมดอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง หนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบคือเขาอยากได้ความจริงเขาอยากได้ความชัดเจนนะคะหรือเขาใจแข็งหรือเขาคิดว่าคุณใจแข็งหรือเปล่า สองไม้เท้าเขาบอกเขารอคุณนะคะหรือ เขารออะไรบางอย่างนะคะหรือเขามีสองช้อยให้เลือกหรือเราอยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเขามีสองช้อยให้เลือกก็ได้นะคะจริงด้วย The Lover นะคะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนความรักนี้มันจำเป็นต้องได้เลือกต้องตัดสินใจเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น The Sun นะเขาคิดว่าคุณดีทุกอย่างแหละค่ะแต่เขาอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ The World นะคะคือ ความเข้าใจหรือคนที่อยู่แดนไกลนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศได้ The Her สีดาบนะคะคิดว่าคุณนิ่งไปเงียบไปหรือเขานั่นแหละนิ่งเงียบนะคะ6ไม้เท้านะคะ คือเหมือนเขานึกถึงคุณนะนึกถึงว่าคุณน่ะ อยากย้อนกลับมาคุยกับคุณก็ได้เขาคิดว่าคุณเป็น The Sun เขาคิดว่าคุณเป็นอะไรที่ดีเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เข้าใจเขาแต่มันมี2อย่างให้เลือกไงนะคะหรือคุณก็ได้นะคะเด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนเราคุยกันแล้วอารมณ์ไม่ดีใส่กัน <laughs> อารมณ์เหวี่ยงวีนนะคะนายถือดาบก็เหมือนกันเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราทะเลาะกันคุยแล้วเขาก็ไม่เข้าใจมันก็งองแงงนะคะเขาบอกเขาอึดอัดเขากดดันนะคะ เขามีเรื่องที่อยู่ในใจที่บอกคุณไม่ได้หรือเปล่าหรือความรักนี้ เขาตกเป็นเงาของคุณเป็นอะไรลับๆของคุณหรือคุณเป็นความลับของเขาก็ได้นะคะเขาไม่สามารถ ที่จะชัดเจนกับคุณได้หรือเปล่านะคะไพ่พวกนี้มันอ่านสลับกันได้นะคะมันมีคนที่เดินจากไปนะคะทั้งที่ยังรู้สึกดีรู้สึกใช่หรือมันถอดใจมันน้อยเนื้อต่ำใจหรือเราอยู่ไกลกันเราแตกต่างกัน แต่แน่นอนเขามองคุณดีอยู่นะคะ The Sun เขาคิดว่าคุณเป็นอะไรที่หน้าตาดีการศึกษาดีเป็นคนที่มันโปรไฟล์ดีนะคะแต่เข้ามาในสถานะที่เวลาที่มันไม่ใช่เขาก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันมีอะไรที่บอกคุณไม่หมดนะคะหรือเป็นเงาของใครสักคนนึงนะคะเป็นเงาของคุณก็ได้หรือคุณเป็นเงาของเขา นะคะเหมือนแบบนี้ งั้นหมอดู ขออนุญาตเก็บนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่ห่างคุณไป คนที่เลิกกันไปนะคะ เขายังคิดถึงคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขอดูนะคะ เขาคิดยังไงกับ ชาวธาตุลมนะคะ10ไม้เท้า10ดาบนะ ความรักนี้เขาบอกทำให้เหนื่อย เราเหนื่อยกันหรือเปล่าคะ เพราะว่าบางคนอารมณ์ไม่ดีใส่กันนะคะ ไหนถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เขาคิดว่าเราคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง คุยกันแล้วไม่เข้าใจ คุยกันแล้วรู้สึกเหนื่อย นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาEmperor นะคะ ชาวเมษลัคนาเมษนะคะ คนต่างชาติ คนต่างจังหวัด คนแดนไกล ต่างประเทศได้หมดนะคะ 6ถ้วยพวกนี้เขาก็ยังนึกถึงคุณนะคะ แต่ว่า มันมีอะไรที่เราทั้งคู่นะคะ คบกันแล้วเหนื่อย คุยกันแล้วไม่เข้าใจ คุยกันแล้วใช้แต่อารมณ์ บางทีก็มีอีโก้ มีทิฐิก็ได้นะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ เขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนคุณหรืออยากกลับมาง้อคุณหรือรอคนที่คุณไปง้อก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา มันมีบางอย่างเขาคิดว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่คนอื่นหรือเปล่า หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คิงถือถ้วยเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณเขายัง นะคะ ถ้าน้ำกรกฎมีนพิจิกมีคนที่อายุต่างกันมีคนที่อายุ น้อยกว่านะคะ แต่ว่า มันเหมือนคนสองจิตสองใจนะคะ อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะเริ่มต้นใหม่ แต่พอคิดอีกเรื่องนึงก็เราแตกต่างกันทางด้านอายุทางไกลก็ไกลกันเหนื่อยก็เหนื่อยคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่รู้เรื่องนะคะ มันอาจจะมีคนที่คิดแบบนี้นะคะ คุยกับคุณแล้วรู้สึกอึดอัดเขาบอกงี้รู้สึกกดดันเรารู้สึก คุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ มันรู้สึกเบื่อนะคะ เบื่อนะคะ คุยกันมันไม่เป็นอย่างที่คิดไม่เป็นอย่างที่หวังนะคะ เขาก็หวังว่า ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ The Lover เขาก็จะเป็นต้องเลือกต้องชั่งต้องตัดสินใจมันมีรักที่เป็นทางเลือกก็ได้นะคะ แน่นอนล่ะบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่อยากกลับมาเลือกคุณ แต่ในสภาวะบางอย่างเราอาจจะอยู่ไกลกัน แต่บางคนอยู่ใกล้ก็เหมือนใจห่างก็ได้นะคะ หรือคุยกัน มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกดราม่า มันรู้สึกขัดแย้ง มันมีปัญหาหรืออีโก้หรือความไม่เข้าใจทำให้เราเหนื่อยนะคะ เขาอาจจะเคยคาดหวังกับคุณอยากจะเลือกคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากมาง้อเราความคิดนะคะ หรือรอให้เราไปง้อ เขาก็มีใจให้เราแต่ว่าอีกใจนึงก็เขาก็เหนื่อยนะคะ หรือเราทั้งคู่เหนื่อยก็ได้นะคะ อันนี้ความคิดเดี๋ยวหมอขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คนธาตุลมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีโอกาสได้ return ไหมนะคะ หรือจะจบกันไปเลย6ถ้วยนะคะ 3เหรียญ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ 6ไม้เท้า The Star Strength หมอว่ามีนะคะสำหรับ ชาวธาตุลมนะคะ จะมีคนที่กลับมาได้คุยกันนะคะ กลับมาเคลียร์กัน ถ้าพวกคุณยังรักกันยังคิดถึงกันยังตกลงกันได้ ไม่ได้แปลว่าคุณมีแฟนเขามีแฟนอันนี้นะคะ ถ้ากลับมาพวกนี้ในอนาคตมันก็จะไม่สุดทางอยู่ดี มันก็คือตันนะคะ แต่ถ้าพวกคุณโสดเขาก็โสดหรือใจมีปฏิพัทธ์ยังรักกัน ยังเป็นคู่ที่เคยเกื้อหนุนกันมาแต่ชาติอดีตนะคะทำบุญร่วมกันมาแน่นอนละถ้ายังคิดถึงกัน มีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมานะคะ มาคืนดีหรือมาคุยกันนะคะ แต่หมอไม่ได้บอกว่าสมหวังหรือผิดหวังประการใดนะคะ มันมีหลายอย่างนะคะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ระวังอารมณ์มากๆนะคะนายถือดาบนะคะธาตุลมที่ระวัง คุยกันแล้ว อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกันมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนอยู่แดนไกลต่างประเทศต่างจังหวัด คุณอาจจะคุยกับแชร์หรือออดชาวกรกฎนะคะธาตุน้ำ มีนพิจิกนะคะ กรกฎได้หมดนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนแล้วก็มีคนอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา แต่ว่ายังไงหมอก็เห็นไพ่9เหรียญบางคน เริ่มนะคะ7ไม้เท้าบล็อกกันไป หรือ คุณเริ่มมีกำแพงเริ่มปิดกั้นนะคะ เริ่มไม่อยากคุยเริ่ม9เหรียญเห็นไหมคะไพ่เจ้าเรือนชะตาเป็น9เหรียญคุณเริ่มที่จะไปโฟกัสเรื่องตัวเอง เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณย้อนดูนะคะ ที่หมอดูมานะคะทำไมหมอถึงบอกว่าดูปัจจุบัน แล้วก็ดูอดีตแล้วเขาคิดยังไง และแนวโน้มมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็น step นะคะ มันมีที่มาที่ไป9เหรียญคือคุณอยากจะรักตัวเองอยู่กับตัวเองมากกว่าสร้างเงินสร้างงานเพราะคุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันแล้วแตกต่างคุยกันแล้วทำให้ขัดแย้งกันตลอดนะคะ ได้คุยกันมันก็ยังไม่ลงตัวระวังอารมณ์มากๆนะคะพวกนี้ขึ้นมานะคะไพ่ขึ้นอย่างนั้น หมอขออนุญาตเก็บ นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำคุณดีกว่านะคะ เดี๋ยวมินขอแนะนำคุณว่าจะทำยังไงธาตุลมนะคะ ในปักแรกของเดือนสิงหา คิงถือถ้วยนะคะ8ไม้เท้า จัดเมนนะคะ The Star นะคะ Knight ถือถ้วย นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา Knight ถือถ้วย Judgment หมอพูดสองใบนี้ก่อนนะคะ แปลว่า Knight ถือถ้วย Judgment คนเก่าๆคนจากอดีตชาติหรือคนชาตินี้ละค่ะ ที่เคยห่างเหินไปมีโอกาสได้กลับมาคุยกับคุณนะคะ แต่การคุยกันมันอาจจะเป็นการเคลียร์ใจว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือจะตกลงแค่เป็นเพื่อนกัน นะคะแต่ว่ามันแฝงไปด้วยพวกคุณทะเลาะกันบางคนนะคะ ขัดแย้งกันมีอะไรที่แตกต่างกัน นะคะแต่ว่าหมอเห็นว่าบางท่านนะคะปลดปล่อย Judgment แปลว่าคุณจะหมดวิบากกรรม คุณจะปล่อยไปแล้วแต่เวรแต่กรรมคุณคิดว่าที่มันผ่านไปมันใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่คุณก็จะปล่อยไป คุณจะกลับมารักตัวเอง The Star คุณจะทำใจได้จะเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้วมากกว่าสำหรับบางคนนะคะ ขอบคุณนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะคะ สัก1 นาทีนิดนึงสำหรับบางคนที่คอมเมนต์นะคะ หรือเข้ามาทักว่า หมอมินถ้าเราจะดูดวงกับคุณเราควรทำยังไงนะคะ เราจะทำยังไงหนึ่งนะคะ ถ้าคุณทักไปจะมีแอดมินนะคะ ไม่ใช่หมอนะคะ มาตอบให้คุณเช่นเขาจะบอกว่าวันนั้นวันนี้นะคะ มันยังมีคิวว่างอยู่ ถ้าคุณคิดว่าคิวมันยาวไป หมอบอกเลยนะคะ เป็นการโอนจองที่ไม่ได้ดูวันนี้แน่นอนนะคะ คิวหมอเต็มวันต่อวันนะคะ อย่างน้อยก็ 3-4 วัน ถ้าคุณรอได้นะคะ ฟังดีๆนะรอได้ คุณก็โอนจองนะคะแอดมินเขาก็จะให้เลขที่บัญชีไป คุณก็โอนจอง แล้วคุณก็นัดเวลาที่คุณเลือกเองนะคะ แต่ไม่ตรงกับต้องไม่ตรงกับท่านอื่นด้วยนะคะ พอถึงเวลาคุณก็ได้ดู แต่ถ้าคุณคิดว่ามันคิวยาวหรือคุณไม่พร้อมนะคะ คุณก็ไม่ต้อง คุณก็แค่มา ทักถามนะสอบถามว่าเป็นยังไงค่าคุยยังไงก็ผ่านไป แต่ถ้ามาขอโอนจองแล้วบอกว่าเราขอจองนะคะ แปลว่า คุณก็ต้องโอนจองนะคะ ให้บัญชีไปแล้วยังเงียบหายไปนะคะ ถ้าเงียบหายไป นะคะ หมอก็จะรอ นะคะ รอว่าคุณจะโอนจองไหมหมอก็จะภาวะพะวงว่า เพราะว่ามีคนมาทักนะคะ สมมติว่าอีก3วันอย่างเงี้ยค่ะ สมมติมีแค่2คิวอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนมาถามเรื่อยๆ หมอก็จะพงว่าคุณจะโอนจองไหม ถ้าคุณไม่จองนะคะถ้าคุณไม่พร้อมที่จะโอน คุณก็แค่ทักมาสอบถามได้ คุณก็ผ่านเลื่อนไปนะคะ รอเขาที่พร้อมจะโอนจองเขาจะได้มีคิวนะคะ คิวนะมีอยู่แล้ว แต่ใครจะอยากรอ5วัน10วันข้างหน้าละใช่ไหมคะ ผู้คนก็มีปัญหาทุกข์ใจก็อยากได้ดูพรุ่งนี้มะรืนอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะโอนจองนะคะ หมอก็จะได้ไม่พะวงนะคะ ว่าเอ้ยถ้าคุณจองนะคุณโอนมาแล้วคุณจะไม่มีคิวหรือเปล่านะ บางคนให้ไปแล้วเงียบไปเลย หมอก็ไม่รู้ ถ้าไม่พร้อม คุณก็แค่ทักมาสอบถามแล้วก็เลื่อนผ่านไปได้ค่ะ ค่อยมาทักสอบถามใหม่นะคะ แค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ บางเพจนะคะเขาบอกถ้าไม่พร้อมที่จะโอนจองก็ไม่ต้องทักมาเลยนะคะเราเคลื่อนไม่ได้ด้วยนะ คุณไปสอบถามดูนะไม่เชื่อนะคะ เลื่อนไม่ได้ด้วยหมอก็ยังเลื่อนได้1ครั้งอลุ่มอล่วยให้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีแล้วแต่บางเพจนะคะ หมอไม่ได้ว่าใครนะ แต่หมออยากให้มีความเกรงใจนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ